เดีกคุผู้ชมด้วยนะวันนี้ก็อยู่กับโคคล็อกเกอร์นะครับในเกม Walking Dead Season 2นะก็มาต่อกันนะต่อต่อจากพักที่แล้วนะฮะก็เราไปเจอลูกกับซาลาแล้วนะแต่นิกตายนะฮะก็ตอนนี้เราก็เลือกมากับเจนนะมาช่วยเจนตอนนี้จะไปคุยนะฮะโอ้เฮ้ oh, hey. อ้าเฮยวัดเด็บเฮเธอทำอะไระอะก็บางทีก็ดีนะที่มีคนดูหลังระวังหลังให้เธอเนี่ยวัดเ so, <the> ด็บพาร์ h e นอร์ เรียวก็พัดเลยดูไหมว่าเธอดูไม่ค่อยโอเคเลยนะฮะก็ใช่แล้วคิดว่าใครลหละที่จะโอเคตอนนี้เราต้องมีโฟกัสกับงานนะฉันหวังว่าที่นี่น่าจะเป็นที่ที่เรากำลังมองหาอยู่นะพระเจ้านะจะรู้นะว่าเราต้องการพักแอว ก็ไม่ได้นอนมานานเหมือนกันอ่าแล้วไงมีมีล็อกด้วยดูนี่สิเกตนี่มันล็อกอยู่นะนั่นหมายความว่าที่นี่นะคงไม่มีใครมาที่นี่เลยคงไม่มีใครมาที่นี่กันนะนี่น่าจะเป็นที่ที่ปลอดภัยสำหรับรีเบคก้ากับเด็กนะใช่ฉันก็มันคิดเลย Can pick the lock. Mankina's up a locked iron. The bylap lock is not overrated. You know, wouldn't uh, hurt to try a heavier hand with this thing. See if you can find something bigger. You might need to bust the mechanism. I go. Hey, hi, that. Canon. คิดว่าไอ้น,นี่มันทำงานอยู่ไะ Check the m u t h มันโดนมันเขาซีเมนต์มาเติมนะโอเคเทเลสโ,โคโปดูได้ไหมดูไม่ได้น่าจะพังนะเนี่ยโอเคตรวจข้างนอกก่อน อ่าฮะนี่อะไรอ้าวอะไรล่ะโอเคหรือเปล่าใช่แต่ก็เกือบได้แล้วหาต่อได้ฮะอ่าอ่าดูได้เฉยฮะมันมีตึกอยู่ตรงข้ามตรงข้ามแม่น้ำอ่ะฉันว่าน่าจะเป็นโบสถ์แล้วนะโอ้วัตเดอร์เฮล เจนมีคนมามาทางนี้อ่ะทำามมาได้ไงวะเนี่ยแล้วทำไมเขาถึงขึ้นมาข้างบนอะไม่มีไม่ไม่บ๊ s บ๊ะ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 บ๊่บ๊ะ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 บบ๊ะบะบ๊่บ๊ะบ้ะบ๊ะบ๊ะบบ๊ะบ๊บ๊ะบ๊ะบ๊ะบะบ๊ะบ๊บ๊ะบ๊ะบ๊นบ๊ะบ๊ะบ๊ะบ๊บบบ d o k w ฉันคิดว่าฉันน่าจะคุยกับเขาได้ขึ้นมาแล้วฮะขากระเพกมาเล t ขาเป็นไรเป็นไรฮะตอบทาอะไรเฮ้ เฮ้ยถ hey! ือปืนด้วยฉันแค่ต้องการจะคุยนะปืนสั่นเะเอากดไม่ทันครับอร์เฮฉันชื่ออาโวฉันฉันจะไปแล้วฉันฉันไม่อยากยิงเธอนะ จะปีดรัเสเซียด้วยมันเป็นคุณไม่ต้องยิงคนอื่นไม่ต้องการที่จะยิงใครหรอกวางปืนลงแล้วเจนก็ทำการยึดปืนนะวางกระเป๋าลงโอ้ดูดูซิว่าไม่มีอาวุธอยู่ข้างใน คำวดคิว้วยายาอย่าสงสายตาอย่างนั้นอะไรคุณพระเจออะไรไหมไม่ไม่ไม่เอาอะไรไปก็ได้แต่อย่าเอายาไป มันสำหรับพี่สาวฉันอันนี้แค่สำหรับนายกับน้องพี่สาวนั่นเหระไม่ฉันมีเพื่อนอีกในป่าพี่สาวหรือไม่ฉันก็จะเอาของไปเอาของไปด้วยฮะใครเราต้องช่วยคนที่กำลังทุกข์ทรมาน ค่ต้องการยานี่บอกความจริงมารู้สึกว่าเจนเขาจะไม่เชื่อนะฮะาต้องการของ w h a the t hell ทำไมต้องแต่ไอหนี่ขามันก็เพกเนาะงั้นเราก็คงเอาไปไม่ได้ะฮะดีเทิร์นนี่ว่ะฮะ ไม่เอาไปหรอฉันไม่ฉันจะไม่ขโมยใครให้เขาไปเถอะโอเคอะแล้วเจนวัดย่าเฮลเจนเจนทำอะไรเนี่ย Don't you ever come around here again. I don't care if you do have some sick sister. You. Next I see you, I will just be walking away. Go. Can't believe I've gotten into this mess. Threatening some stupid kid? Go get everyone else. Yeah. Huh. Go get the others. I'm gonna get this place open. Then we need to get moved in ASAP. Oh. ถ้าขโมยนี่ก็เป็นผลประโยชน์ก็จะถ้าขโมยมาก็เป็นผลประโยชน์กับเรานะเราก็มียาใช้แต่ทําไมไม่ตรวจก่อนว่าไม่มียาอะไรบ้างแต่ถ้าไม่ขโมยก็อะไรจนกับฉันน่ะตอนนี้กําลังเปิดคลิปช็อปแล้วจจู่คนแปลกหน้าก็โผล่ขึ้นมาอะไรนะ บอกคอาจริงนะเขามียาเป็นกับทั้งกระเป๋าเลยเจนอ่ะเขาต้องการแล้วเธอล่ะเอองั้นก็ดีใจนั่นที่เธอโอเคอ่ะแล้วทำไมท้องฟ้ามันแดงเร็วอย่างวะเจนอยู่ข้างบนหรือเปล่าใช่เธอกำลังจะเปิดกิฟต์ช็อปอ่ะ i quite sure if she just done like people just plain out done like I don't know. Maybe Maybe i but she got her shit together more or less. A lot more than some. Jane seems like the kind of person who gets tempered by hardship. Kind of Jane I <laughs> think he's a good guy. At least started as a good guy. นายผิดอ่ะเคนนี่อ่ะเขาแค่ต้องการจะปกป้องเราไม่รู้สิเคลมฉันรู้นะว่า<อ>กรรมแต่ไม่ทันแต่รู้สึกว่าจะพูดถึงเขาตอนที่เคนนี่ฆ่าคาเวอร์นะแล้วเราก็ตอบกลับไปว่าคาเวอร์นะ่ะ สมควรที่จะได้รับแล้วเดี๋ยวฉันจะไปบอกคนอื่นเกี่ยวกับ,กบตึกนี้นะโอเคกับพิบตาหนึ่งครั้งแล้วหันหลัง ตอนนี้ริเบก้าไม่ค่อยดีเท่าไหร่ไม่มีอะไรผิดหรอกเด็กรู้นะว่าต้องเกิดยังไงเจอ <c oughs> อะไรบ้างตึกข้างหลังอะ มันสูงดีอ่ะอเพราะฉะนั้นน่าจะปลอดภัยกับ,บอล์กเกอร์น่าจะโอเคนะพอวันนี้เรไม,ไม้กลับมาแล้วก็กลับครับรู้สึกไงบ้างกลัวแล้วก็เจ็บ ขอให้อาวินอยู่ที่นี่เถอะอาวินนะเขาเป็นคนดีรู้สึกว่าเคมจะบอกว่าไอตอนที่ตอนที่เคมมาขับแขนเขาแขนแขนของเคมมัน โดนหมากัดแล้วแหว่งครับแล้วเราเราให้รีเบคก้าฟังว่าตอนนั้นเอาวินให้ของนี่เราจะช่วยเธอป้อกันเด็กเองนะตอนนี้ยังไม่เห็นไมค์กับบอนนี่อยู่เลยอะ แต่รู้สึกว่าไปไปตรวจหน่อยก็ดีนะได้ค่ะไปตรวจให้ไป,ไปอุ๊ยซาลา hey clem hey clem i thought you went with jane jane take off did she take off why do you think she'd take off well it's just a feeling yeah she's trying to get the place we found ready for rebecca I need her 10 more minutes to search ขอสักสิบนาทีขอสักแวบหนึ่ง,ง,งตรวจที่นี่ยิงเพื่อตรวจตั้งนานที่ 2> 2> ไ,มไม่เจออะไรเลยนะเดียวเจนบอกอันนี้มันใช้งานไม่ได้แล้ว Good point. ก็มันก็จริงอะที่ทำงานแม่บอนนี่ก็ดันสวนกันมาว่าแต่เสียงมันดัง What the hell Hey look at this Hey ดูนี่สิเสื้อหนาวแล้วนี่หารไม่เจอเลยเนี่ยอยู่ตั้งนานฉันคิดว่าฉันน่าจะให้ดีเปก้าได้ ฉันรู้สึกยั่ดีเลยกับทุกอย่างที่เกิดขึ้นแต่รู้สึกว่าเธอจะอยู่กับเราแล้วนะเคมเจอแจ็คเก็ตแหละดีเนี่ยเอาออกออกก่อนสีเทาครับ we can't put rebecca in a confederate coat oh i didn't even think about that guess it's better than nothing though cop oh yeah lily would have loved this place lily putting lily on my head say that stuff about water and blankets just to get people out of the way uh-oh i don't know what the hell you're talking about i n ่ Never ม่ n d อวนี้ไข่ตัง้งน,นานนี่มันอะไรเนี่ย Water cooler ฮะ Water cooler เหรอใครพูดว่า Water cooler ไม่มี Empty e m p t ไหนดูซิว่าดูอะไรมันมีอะไรไหมในเนี่ย เฮ้ย,ย,ยข้างในมีอะไรอ่ะไหนดูซิเอาคิวน้ำเหรอน้ำตรงนี้นี่นี่ก็หาไม่เจออีกคนหนึ่งใช่ไหมนะดูตั้งนานแล้วหาไม่เจอน้ำสะอาดด้วย ล็อกใช่ไหมนั่นจะเตะมันรงเสียงมันดังใช่แต่ถ้าเกิดมีคนที่ตัวเล็กพอลองประตูก่อนไหมแน่ใจหรอว่ามันเปิดไม่ได้ อดนั่นเงี้ยไม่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 ดึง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 อ่ะราเปิดได้นี่เปิดได้ฆ่ามันฆ่ามันเหรอครับครับเกิดจนได้ you okay bonnie it's just a bump i'm gonna be all right kras that would have been a stupid way to die let me see your arm no my hand no no what am i doing cut me just old scars oh okay i never made the one cut the heck i got something to bring back i'll keep checking the other room let's get this water ไม่ค่อยแน่ใจแล้วว่าบอลนีไ้ไม่ได้โดนกัดไม่โดนกัดก็โอเคยกไม่ขึ้นแล้วเนี่ยตอนนี้เคมเปนทายค้างนะ <c oughs> มันดูหนักมากเลยนะ ลช่เด็กพวกนั้นเด็กเด็กของรีเบคกาน่าจะเป็นน่าจะยากมากๆที่จะดูแลโดยเฉพาะรีเบคก้าเห็นน่าจะใช่นะอะไรละคูนนะมิลวัต e มิี่จะกินนะเนี่ย Not like, I mean, just that I'd be really happy to eat that raccoon. I'm starving. Fresh meat would go a long way with Rebecca. Yeah. Shoot! away! Over here! Oh! Oh! die! Shoot! Hang it! Yeah, yeah, ying! Yeah! ยอมีลูกด้วยฮนะแหมน่ารักจริงๆงตอนนี้หิวกว่าเดิมงั้นนฉันคิดว่าน่าจะดีนะที่ปล่อยมันไปอ่ะ Let's just get this back to Rebecca in the arm. let it go, Emma. Right? We don't have much time to waste. you're telling me your arms ain't tired? Nope. I could do this all day. Oh, Rebecca! Shit, shit. Oh, God. Breathe like hey, I told you. Okay. I I โอ้พูดไม่ได้ติดติดขัดกัวอล์กเกอร์แล้วลูคอยู่ไหนเนี่ยเคนนี่เราต้องทำอะไรสักอย่างแล้วแค่แค่ต้องทำให้เด็กปลอดภัยเคนนี่ทำอะไรเนี่ยนายอยู่ที่นี่ไม่ได้นะเกมเันทน์พาพาฉันไปที่ที่เธอกับเจนเจอหน่อย ไม่เฮฟวนี่วอเตอร์เคฟนี่อาจะไหวนะแต่น้ำเป็นสำคัญไม่วอเตอร์ไปเลยซาร่าเร็วๆๆๆแล้วเอาน้ำไปถังเดียวเหรอโอ้ยตีอะไรเยอะแยะล่ะเคมฉันไม่คิดว่าเขาโอเคอ่ะ เขาทำเขาทำทุกอย่างเพื <vastly> <less> ่อปกป้องเราเคนี่พอแล้วตีเลยเยอะแยะล่ะเราไปทำให้มันหิวขึ้นดีกว่า โอ้เคนนี่มาพอดีเอ่อเขน้ำได้มาแล้วฮะ What the fuck เฮ้ยมันจีบกันอะไรตรงนี้ทำอะไรกันเนี่ย นี่นี่นายสองตัวทำอะไรกันเนี่ยเดี๋ยวอะไรขึ้นก็วอล์กเกอร์นะมาว่าปินฝูงเลดแล้วแล้วนายก็ควรจะไปดูใช่เหรอเรเ b e ก c a จะคลอดแล้วครับ swimming They're coming up the stairs. Here. We should. You want to help? Get ra ngoài, chúng ta nên đi ra ngoài, chúng ta nên đi ra ngoài, chúng ta nên us ra ngoài, chúng ta nên chúng ta nên đi ra ngoài, chúng chúng ta nên đi ra ra ngoài, chúng ta nên ra ngoài, chúng ta nên đi chúng ta nên đi เยอะเกิน,นกไปอ่ะประตูจะพังนะฮะนี่เลย,ยมมเห็นไหมฮะพร้อมกัน ผมกาันโอเคมไหมไปไปถอยสิเฮ้ยถอยถอยถอยวัดโอวัเออะไรวะนะโอชิบหายน็อตดุนโอซาลาร่วงชิบหายซาลาล่วงอะไจังหวะนี้เฮ้ยไม่ได้ซาลาเบื่อ เจนวสวีทซาร่าว่าหรือเปล่าเธอไม่เธอ,อไม่น่าออกมาจากที่ตรงนั้นได้อะถ้าเกิดไม่ลองก็ไม่รู้หรอกลงไปครับขอบคุณเร็ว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  ขยับไม่ได้ฮะระวังนะโอ้ชอวหัวเลยฮะโอตดลายไม่รอดโอ้โโดนแดกต่อหน้าเลยคุณพระ อขอบคุณนั่นที่ลงไปช่วยไม่ใช่ความผิดเธอหรอกแต่ตอนนี้ฮีเบก้าไม่เขาจะไหวแล้วมันกำลังปีนขึ้นมาโอ้ชิบหายแล้วต้องพังต้องพัง

โอ้แทับซาลาเลยนะโอซาลายังเห็นอยู่เลยเสื้อม่วงโอ้โหอะไรกันฮะโอ้ก็เด็กตัวเขียวด้วยรอดไหมน่าดิเบกานาซีดด้วย รอดด้วยฮะโอช่วงวะนี้รอดด้วยฮะแม่ง si> ั้นก็โอเคสำหรับวันนี้นะครับก็ตัดจบแล้วก็เอาไว้เจอพาร์ทหน้าก็บายบายครับ